นักท่องเที่ยวชาวจีนมีรายงานว่ามีการยกเลิกแผน ท่องเที่ยวไทยในช่วงวันหยุดยาวตรุษจีนปีนี้นะครับ สืบเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับการลักพาตัวดาราชาวจีนหวังซิง โดยกลุ่มสแกมเมอร์ในเมียนมานะครับ สร้างความหวาดผวาให้กับชาวจีนจำนวนมาก บริษัทด้านการตลาด China Trading Desk รายงานนะครับว่าจำนวนการจองทริปท่องเที่ยวไทยในหมู่ชาวจีนระหว่างวันที่ 13 ถึง 20 มกราคมปีนี้ ลดลงไป 15.6% นะครับเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านั้น หลังจากที่ข่าวการช่วยเหลือหวังซิงแพร่สะพัดออกไป โดยนอกจากไทยแล้วนะครับตัวเลขที่ลดลงนี้ยังขยายไปถึงประเทศอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อ้างอิงจากข้อมูลของบริษัทวิเคราะห์การบิน VariFlight ที่ชี้ว่านักท่องเที่ยวจีนต่างยกเลิกทริปเดินทางไปเวียดนาม สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และมาเลเซียเช่นกันนะครับ แต่เกิดขึ้นในอัตราที่น้อยกว่าไทย ขณะเดียวกันนะครับในช่วงวันหยุดยาวตรุษจีนปีนี้ ชาวจีนที่จองทริปเดินทางไปจุดหมายอื่น เช่น ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีจำนวนมากขึ้นนะครับ หยางเล่ยนักวิเคราะห์การเงินจาก China Galaxy International ในฮ่องกงกล่าวกับสำนักข่าว CNBC ว่าการที่ชาวจีนลังเลเดินทางมายังประเทศไทย และชาติอื่นในอาเซียนนั้นสร้างประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวให้กับภูมิภาคอื่นอย่างมากนะครับ โดยจุดหมายปลายทางที่เป็นที่นิยมของคนจีนในช่วงนี้ก็ได้แก่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ รวมทั้งอเมริกา ก่อนหน้านี้นะครับเจ้าหน้าที่จีนเปิดเผยว่ากำลังทำงานร่วมกับประเทศในอาเซียนเพื่อปราบปรามสแกมเมอร์ข้ามพรมแดน ขณะที่รัฐบาลไทยก็จัดทำวิดีโอจาก AI แสดงให้เห็นนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรพูดภาษาจีน เพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาไทยนะครับและก็ยืนยันความปลอดภัยของประเทศไทยด้วย สหประชาชาติระบุว่าปัจจุบันมีศูนย์ call center หลายแห่งบริเวณพรมแดนเมียนมาติดกับไทยนะครับรวมทั้งในลาวและกัมพูชา ที่ล่อลวงชาวจีนและพลเมืองชาติอื่นๆ เข้าไปทำงานผิดกฎหมาย ซึ่งนอกจากจะหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตแล้ว ก็ยังมีการค้ายาเสพติด ลักลอบค้าสัตว์ป่า และกิจกรรมนอกกฎหมายอื่นๆนะครับ ทางการจีนคาดว่าจะมีชาวจีนเดินทางราว 9,000 ล้านเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลตรุษจีนปีนี้ซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 14 มกราคม และก็จะต่อเนื่องไปอีก 40 วันด้วยกันนะครับ